พันครับ รัฐบาลลดสถานะทางการทูตเหลือแค่อุปทูตครับ
บอกเหม็นมัน ถ้าปากยังไม่หยุดพูด จากอุปทูตมันจะได้พบยมทูตแทน ไอ้เหม็น มีแค่เศษเหล็กเก่าๆยังคิดมาเห่าแผ่นดินกู พวกเราจะสู้จนตัวตาย กูจะส่งไอ้เหม็นกลับบ้านเพื่อไปรับข้าวสารห้ากิโล จัดกำลังลาดตระเวนจนกว่าท่านแม่ทัพจะสั่งเปิดด่าน ถ้าพวกมันยังลุกลาน ก็จัดจานข้าวพร้อมกระดูกให้มัน
รับทราบครับ
สำนักงานข่าวกรองเปิดเผยรายงานว่าขณะนี้ฝ่ายตรงข้ามได้มีการเปิดรับบริจาคเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเกลือที่คาดว่าจะหาได้ง่ายที่สุดในเวลานี้ นอกจากนั้นยังมีการซุ่มเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ ปืนไม่มีลูกคาดว่าไปตายเอาดาบหน้า รวมไปถึงรถถังปืนใหญ่กำลังสูงที่เต็มไปด้วยสนิมและกลุ่มควัน น่าจะนำมาใช้เพื่อการกำจัดยุงลายในระหว่างการสู้รบ แต่แล้วทางฝ่ายตรงข้ามยังมีความพยายามทดสอบเครื่องบินรบประสิทธิภาพสูง คล้ายเศษเหล็กสีแดงที่จริงคือสนิม เพื่อมาต่อกรกับ เอฟ สิบหก ของไทยครับ
เตรียม ปล่อยคลิป อ๋อ ลืมไปไอตัดเน็ต
ไอ้วุ้นเส้น มึงมันนักเลงคีย์บอร์ด รักษาปอดมึงไว้ให้ดี
แผน บี ไหมหัวหน้า บ้าจริง เน็ตก็โดนตัด น้ำมันก็ไม่มี หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นเนี่ยกู
มันมาร้องเพลงภาษาหมอยในเขตประเทศไทยมึงคิดว่าจะได้พวงมาลัย กูจะจัดให้ มึงคงได้เป็นพวงหลีด ไอ้เด็กเหม็น มันไปไหนแล้ว คิดมาร้องเพลงภาษาหมอยที่แผ่นดินกู พวกเราตึงกำลังพื้นที่ มันคิดว่าปีนี้เป็นปีทอง เดี๋ยวมึงได้ไปกองรวมกันในหลุม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำดิฉันจะมารายงานสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบค่ะ กองทัพกัมพูชามีการเคลื่อนไหวและแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนรายงานพบว่าทหารกัมพูชาเคลื่อนกำลังพลจำนวนหนึ่งกองพันรถไถและอาจกำลังซุ่มซ่อมเครื่องบินรบซึ่งมีสภาพคล้ายเศษเหล็กสมัยสงครามโลกเพื่อมาต่อกรกับ เอฟ สิบหก ของไทยค่ะ
ผู้พันครับ
กูสร้าพแล้ว ไอ้เหม็นมันไม่ยอมหยุด จะมายึดไทยด้วยรถไถกูว่ามันเอาไว้ปั่นไฟที่ประเทศมันจะดีกว่า พ้นจาน เรียบร้อยเต็มตีน
ได้เวลายึดเกาะกงของเราคืน
ฝั่งช่องบกเป็นไงบ้าง
เข้ายึดพื้นที่ช่องบกได้เรียบร้อยกำลังมุ่งสู่เขาพระวิหาร ไป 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 พวกมึง จะมาฟ้องศาลโลกกันเหรอ มึงเจอลูกปืนกูก่อนเถอะลุย เข้าประชิดเลย เอาคืนให้หมด ไอเด็กเมื่อวานซืนขนาดต้นกล้วยมึงยังหลบไม่ได้ สั่งสอนให้มันรู้ว่าไทยไม่ใช่เพื่อนเล่น
We should have been aggressive with Thailand. If we knew this, it would have been better to be humble.